สวัสดีคุณผู้ฟังพริบตาเดียวพาหลอนทุกท่านครับ เรื่องราวที่เราจะนำมาเล่าในค่ำคืนนี้มีชื่อเรื่องว่า เรื่องหลอนจากต่างแดน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรและจะชวนหลอนขนาดไหน ไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ แต่ก่อนที่จะไปรับฟัง ก็อย่าลืมไปกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา สวัสดีคุณผู้ฟังครับ ในค่ำคืนวันนี้ ผมมีเรื่องเล่าผีสุดหลอน จากต่างแดน ประเทศเพื่อนบ้าน อย่างประเทศพม่า มาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันในค่ำคืนวันนี้ครับ ซึ่งเรื่องราวความหลอนนี้ถูกส่งเข้ามาจากคุณนิติดล จุดเริ่มต้นเรื่องราวความหลอน มันเกิดตอนที่คุณนิติดลได้ไปเที่ยวและพักผ่อนที่ประเทศพม่า แต่ผมไม่ขอเอ่ยชื่อเมืองนะครับ ตัวเขาได้เข้ามาพักที่โฮมสเตย์หมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่งของพม่า หลังจากที่ตัวเขาได้เข้ามาพักที่โฮมสเตย์แห่งนี้แล้ว ซึ่งลักษณะโฮมสเตย์ที่ตัวเขาได้เข้าพักอยู่นั้น มันมีลักษณะเป็นบ้านไม้ชั้นเดียว บริเวณรอบๆตัวโฮมสเตย์มันจะถูกล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติ อันแสนสบายตา แต่เวลาฟ้ามืด มันจะแฝงไปด้วยความวังเวง รู้สึกหดหู่เพลียใจ ถึงจะมีผู้คนนักท่องเที่ยวที่ผลัดกันเข้ามาพักที่โฮมสเตย์แห่งนี้ หลายต่อหลายคนก็ตาม แต่มันก็ไม่ได้ทำให้ความวังเวงลดน้อยลงไป ในคืนวันแรกที่เข้าพัก ก็เจอดีเข้าให้ซะแล้ว ช่วงเวลาที่ตัวเขากำลังนอนหลับอยู่บนเตียง หูของเขาก็ได้ยินเสียงเหมือนคนร้องไห้แถวแถวบริเวณหัวนอน ซึ่งเสียงนั้นไม่ได้อยู่ภายในโฮมสเตย์หรือภายในห้อง แต่เสียงมันอยู่ข้างนอก ด้านหัวนอนจะมีหน้าต่างไม้เล็กๆอยู่ ตัวเขา จึงรีบลุกขึ้นไปเปิดดู ปรากฏว่า เห็นเงาดำๆคล้ายคน นั่งก้มหน้าหันหลังให้ อยู่ในดงป่า แล้วร้องไห้ ตัวเขาก็พยายามดูแล้ว แต่ก็มองไม่ออกว่า เงาดำๆคล้ายคนนั้นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย มันเป็นคนหรือเป็นผี แต่คำตอบ มันมาชัดในคืนที่สอง คือ ตัวเขาหลับๆอยู่ ก็ได้ยินเสียงคนร้องไห้ที่ด้านหัวนอนเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้ มันแปลกตรงที่ว่า พอเขาเปิดหน้าต่างออกไปดู เงาดำๆคล้ายคน ก็หายไปพร้อมกับเสียงร้องไห้ ตัวเขารู้แล้วว่า ตัวเองโดนผีหลอกเข้าให้แล้ว จึงได้พนมมือขึ้นแล้วพูดว่า เราสองคนไม่รู้จักกัน อย่ามารบกวนกันเลย เรามาดีนะ แต่ถ้ามีอะไรให้เราช่วย ก็บอกมาแล้วกัน เรายินดีช่วย เราพูดคนละภาษา แต่ก็หวังว่าคงเข้าใจที่พูดนะ ไม่ทันใด สิ่งที่ตัวเขาพูดนั้น มันน่าจะสื่อจิตและเข้าใจระหว่างคนกับผีได้อย่างชัดเจน จังหวะที่ตัวเขาหันกลับมาด้านหลังของเขา ซึ่งเป็นปลายเตียงนอน ตัวเขา ก็ได้เห็นอย่างชัดเจนเต็มสองตา คราวนี้ไม่ได้มาแค่เงา แต่คราวนี้มาเป็นรูปเป็นร่างอย่างชัดเจน ตัวเขาเห็นก็ตกใจอยู่พักหนึ่ง สิ่งที่เขาเห็น ลักษณะเป็นผู้หญิง นั่งหลบอยู่ที่มุมห้อง มองเห็นไม่ค่อยชัด ร้องไห้และพูดเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้ จับใจความไม่ได้ ตัวเขา จึงได้บอกกล่าวกับดวงวิญญาณหญิงนั้นไปว่า ไปเถอะ อย่ามารบกวนกันเลย เดี๋ยวจะทำบุญไปให้ หลังจากที่ตัวเขาพูดประโยคนี้จบ ดวงวิญญาณหญิงนั้น ก็หายไปทันที และเป็นไปได้ว่า ดวงวิญญาณก็คงเข้าใจสิ่งที่เขาพูด และ ตัวเขา ก็คงเข้าใจสิ่งที่วิญญาณร้องขอเช่นกัน นั่นแหละครับคือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น คุณผู้ฟังได้รับฟังกันแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็น มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ส่วนคุณผู้ฟังที่เข้ามารับฟังใหม่ ก็อย่าลืมไปกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา สำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ